สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เอาบทสัมภาษณ์นะฮะของบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็คือคุณ เศรษฐาทวีสินนะฮะตอนนี้ก็เป็นข่าวบ่อยนิดนึงนะฮะเป็นผู้บริหารนะฮะของบริษัทแสนสิรินะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ สร้างบ้านสร้างคอนโดนะครับ เดิมเนี่ยนะฮะก็มุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าที่อยู่เรียกว่าระดับ กลางขึ้นไปค่อนข้างบนก็คือพวกไฮโซทั้งหลายนะฮะแต่ว่าพอปีนี้นะฮะเจอโควิดเข้าไปก็เปลี่ยนแนวนะครับ เรียกว่า affordable price นะ เขาเปลี่ยนแบบว่าเข้าถึงกลุ่ม กลางลงมาจนถึงรากเลยเอาว่าฐานรากเลยเอาว่าง่ายๆ คือขายคอนโดหรือบ้านล้านบวกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จับหรือเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าใหม่นะครับเขาก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้รวดเร็วนะฮะแล้วก็เป็นกระแสข่าวในส่วนของการที่ผู้บริหารออกมาให้ข่าวมาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับหรือว่าสังคมนะฮะก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะคุณเศรษฐาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับไทยรัฐออนไลน์นะครับในแง่มุมของเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็คุณเศรษฐากังวลอยู่นะฮะก็มีเรื่อง ตกงานนะฮะลูก บัณฑิตใหม่นะฮะเด็กจบมาใหม่นะตกงานนะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะปี 63 ก็ตกงานกันมา รอบหนึ่งแล้ว ปี 64 นี้ออกมาใหม่อีกก็มีสิทธิ์ตกงานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือบัณฑิตใหม่บัณฑิตใหม่ของปีนี้บัณฑิตใหม่ของปีที่แล้วนะครับบวกกับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานนะฮะมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายที่คุณเศรษฐาบอกว่า เป็นกลุ่มที่น่ากลัวคือกลุ่มที่มีทักษะแบบไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะกิจอ่ะ คือเป็นกลุ่มที่หาใครมาได้หาใครมาก็ได้ทดแทนไม่ยากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ดีเอาออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเศรษฐกิจดีค่อยหามาใหม่ได้ แต่บางกลุ่มบางอาชีพบาง ตำแหน่งเนี่ยมันหาไม่ง่ายนะเช่นมันต้องเป็นความเชี่ยวชาญอันนี้บริษัทต่างๆเขาจะเก็บเอาไว้นะต่อให้เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องเก็บรักษานะทรัพยากรมนุษย์เหล่านี้เอาไว้นะนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่คุณเศรษฐากังวลนะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเขาก็พูดถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะโดยเฉพาะบริษัทแสนสิริเองเนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดวิกฤตเนี่ยนะฮะคุณเศรษฐาและผู้บริหารระดับสูงก็ลดเงินเดือนตัวเองลงนะเหลือ 30% หรือบางคนอย่างคุณเศรษฐาก็บอกแกไม่ได้รับเงินเดือนไม่ได้รับเงินเดือนนะก็โอเค ไม่รับเงินเดือนแต่ทำงานก็ถือเป็นบริษัทตัวเองก็เงินเดือนคงหลายแสนแต่ว่าคง ไม่ลำบากนะฮะแล้วก็เขาก็มาอธิบายถึงแนวคิดของแสนสิรินะครับแล้วก็กังวลไม่ใช่เชิงกังวลเขาบอกว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มีปัญหาในการกู้เงินธนาคารมาทำโปรเจกต์นะจริงๆผมว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า ไม่น่าจะกู้ได้หรอกแกกู้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะถ้าคุณไม่ใช่แบรนด์ดังๆบริษัทใหญ่ๆงบการเงินเจ๋งๆดีๆจริงๆอ่ะไม่มีธนาคารไหนให้กู้มาทำโครงการอสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะเนื้อหาสาระกันดีกว่าว่านะครับว่าคุณเศรษฐานะครับให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์อย่างไรนะครับ ไทยรัฐออนไลน์เขาก็พาดหัวข่าวนะหัวข้อข่าวหัวข้อบทความที่สัมภาษณ์คุณเศรษฐาว่านะฮะ เศรษฐาชี้จุดตายอสังหาธุรกิจไปไม่รอด เพราะแบงค์ไม่ปล่อยกู้นะครับ ในหมู่ผู้ประกอบการของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และพัฒนาที่ดินหลายรายด้วยกันดูจะมีกลุ่มผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแสนสิริเท่านั้นนะฮะที่ตัดสินใจปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างรวดเร็วและจริงจังนะฮะเพื่อรับมือกับวิกฤตทางเศรษฐกิจ จากไอ้โควิดทั้งหลายเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะนะฮะคุณเศรษฐานะฮะทวีสินนะฮะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกลุ่มบริษัทในเครือแสนสิริ นะครับก็ ไทยรัฐออนไลน์ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเศรษฐานะฮะแล้วก็กลุ่มผู้บริหารระดับสูงนะฮะอย่างเช่นคุณอภิชาติจูตระกูลนะฮะ แล้วก็คุณ อรุณพรลิ่มสกุลนะฮะผู้บริหารสายการตลาดนะครับก็เขาบอกว่าการปรับตัวครั้งล่าสุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะสำหรับ ผู้บริหารคือลดเงินเดือนผู้บริหารลงไม่น้อยกว่า 30% นะครับ ส่วนคุณเศรษฐาและคุณอภิชาติเนี่ยในฐานะผู้ก่อตั้งบริษัทตัดสินใจไม่รับเงินเดือนนะมาตั้งแต่เดือนสิงหาปี 63 ที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ หลังจากที่สถานการณ์แพร่ระบาด ยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะยุติลงเมื่อไหร่นะฮะ มีผลทำให้เกิดความยุ่งยากในการประเมินผลประกอบการและยอดขายและรายได้ที่เข้ามานะครับ นั่นนะฮะทำให้พวกเขาตัดสินใจทำตัวเองให้เล็กลง และยอมหั่นราคาอสังหาริมทรัพย์ระดับสูงนะฮะหรือโครงการไฮเอนด์ของแสนสิริด้วยการปรับลดราคาลงครั้งแรก 25% และเพิ่มโปรโมชั่นต่างๆเพื่อปิดโครงการระดับไฮเอนด์ให้หมดและถือเงินสดในมือให้ได้มากที่สุด เพื่อจะหันไปทำโครงการที่ตลาดยังมีความต้องการอยู่มาก และกำลังซื้อแต่นะฮะมีความต้องการอยู่แต่กำลังซื้อมีปัญหานะคือกำลังซื้ออาจจะพอได้แต่กู้เงินไม่ผ่านกู้แบงค์ไม่ผ่านนะกลุ่มเอาง่ายๆบ้านกลุ่มระดับไม่เกิน3ล้านเนี่ยกลุ่มเนี้ยขายได้มีคนต้องการอยู่จริงแต่ว่ากู้ไม่ค่อยผ่านเพราะว่ามียอด เรียกว่ากลุ่มนี้จะมีภาระหนี้ครัวเรือนค่อนข้างเยอะนะครับผ่อนบ้านไม่ใช่ผ่อนบ้านสิผ่อนบัตรผ่อนรถอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะไปเน้นทำโครงการของกลุ่มพวกนี้ลูกค้ากลุ่มนี้แต่ว่าลูกค้ากลุ่มนี้มีปัญหาในการซื้อในการกู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสนสิริจึงไปทำโครงการในหลายจังหวัดเพื่อรองรับแรงงานที่กลับไปบ้านจากการปลดงานเลิกจ้างโอ้โหมองแบบนี้มองแบบแปลกๆนะ บอกว่าแสนสิริกลับไปทำโครงการบ้านตามต่างจังหวัด เพื่อไปรองรับคนที่ตกงานจากกรุงเทพแล้วกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด แล้วจะกู้ผ่านแล้วฮะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าแสนสิรินะแต่ผมงงในบทความที่เขียน แล้วจะกู้ผ่านแล้วฮะ ตกงานแล้วกลับไปอยู่บ้านแล้วจะกู้บ้าน ผ่านไม่รู้งงเหมือนกันแล้วกลับไปอยู่บ้านแล้วจะซื้อบ้านทำไมก็อยู่บ้านไปเลย ไม่รู้นะเอาข่าวเขามาเล่าให้ก็แซวเขานิดนึงแล้วกัน เงินสดของแสนสิริจึงมีมากกว่า 17,000 ล้านบาทรวมกับการระดมทุนจากการขายหุ้นกู้ของบริษัทนะฮะ เพื่อสำรองเงินสดไว้ เราอยากได้สัก 2,000 ล้านแต่มีลูกค้าของแสนสิริจองเข้ามาเกินกว่า 3,600 ล้านนะขายหุ้นกู้ได้ตั้ง 3,600 ล้านนะ ส่วนที่ว่าแสนสิริจำเป็นต้องลดพนักงานหรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าเขาทำตามมาตรฐานสากลคือเอาพวกที่มีคะแนนต่ำสุด 5 อันดับออกนะจริงๆที่ไหนก็ทำกันและทำกันทุกปีสำหรับพนักงานที่ได้คะแนนต่ำสุดก็คือ กลุ่มที่ เขาเรียกว่าไงไม่ได้เรื่องนะฮะเขาเอาออกกันทุกปีอยู่แล้วนะครับก็คือไม่มีการปลดเป็นกรณีพิเศษปลดกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ คุณเศรษฐาเขาบอกว่านะหวั่นปัญหาแรงงานกระทบเศรษฐกิจนะครับ ปัญหาที่ผมวิตกกังวลขณะนี้ก็คือแรงงานที่จบใหม่จากปีที่แล้วนะครับ 400,000 คนนะสะสมมาปีนี้นะฮะปี64ก็อีกประมาณรวมแล้วประมาณเกือบล้านคนจะไม่มีงานทำนะฮะโดยเฉพาะเมื่อเศรษฐกิจมีเค้าลางว่าปีนี้จะเป็นปีเผาจริงนะฮะเมื่อโควิดระบาดรอบ2เนี่ยนะ แล้วก็ รัฐบาลโดยเฉพาะนายกเนี่ยยังคงตัดสินใจไม่ได้นะฮะว่าจะเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยได้เมื่อไหร่ขณะที่ระบบเศรษฐกิจของประเทศกำลังสุ่มเสี่ยงนะครับคุณเศรษฐาบอก คุณเศรษฐายังบอกว่าปีนี้มีประเด็นรุมเร้าทางเศรษฐกิจอยู่มากโดยเฉพาะตลาดแรงงานเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนกังวลใจมากนะทั้งฝ่ายผู้ว่าจ้างและผู้ถูกจ้างที่ต่างก็มีความหวั่นไหวทั้งคู่นะ เท้าความไปก่อนหน้าผมได้เขียนเรื่องของ SME ไทยเอาไว้ว่ามีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าเป็นกลุ่มผู้จ้างแรงงานสูงสุดกว่า 14 ล้านคนหรือ 85% ของแรงงานทั้งประเทศเลยทีเดียวคือธุรกิจเล็กๆน้อยๆรายย่อย SME เนี่ยนะ เป็นธุรกิจที่ มีลูกจ้างถึง 85% ของลูกจ้างทั้งประเทศนะไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ SME เหล่านี้ประสบปัญหาสภาพคล่องหรือธุรกิจถดถอยอย่างรุนแรงเนี่ยประกอบกับซอฟต์โลนเนี่ยที่ถูกปล่อยออกมาแบบน้อยมาก ทำให้ผู้ประกอบการถอดใจกันเป็นแถวๆและถ้าพิจารณากันดีๆจะเห็นว่า SME ส่วนมากทำธุรกิจเรื่องของการค้าขายท่องเที่ยวหรือผลิตสินค้าพื้นฐานเป็นหลัก ส่งผลให้แรงงานที่อยู่ในสารระบบเป็นแรงงานประเภทที่ทดแทนได้ง่ายไม่ใช่แรงงานทักษะเฉพาะที่องค์กรเสียดายเพราะมีต้นทุนสูงในการพัฒนาศักยภาพและมีต้นทุนสูงในการหาคนมาทดแทนยิ่งทำให้สถานการณ์น่ากลัว เพราะผู้ประกอบการรู้ดีว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นจะกลับมาก็มีแรงงานประเภทนี้อยู่เกลื่อนตลาดเป็นปัจจัยส่งผลให้ผู้ประกอบการถอดใจหยุดพักกิจการแล้วลอยแพพนักงานหรือลดจำนวนการจ้างงานลงก็ทำได้ง่ายกว่านะฮะ ก็บอกว่า มันคือพูดง่าย สมมติเนี่ยตอนนี้ผมเป็นนายจ้างนะตอนนี้ผมมีบริษัทของผมเองเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันคือธุรกิจผมนะพูดตรงๆคือ ผมเป็นที่ปรึกษาการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทผมเนี่ยจะมี เจ้าหน้าที่สินเชื่อจากธนาคารเนี่ยมาทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับถ้าเกิด ผมขาดเขาไปเนี่ยผมก็เหนื่อยนะ เพราะ <laughs> เขาทำงานแต่ว่าทักษะนี้มัน คนที่มาทำเป็นสินเชื่อกับบริษัทผมเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อกับบริษัทผมอย่างน้อยต้องมี ประสบการณ์ในการวิเคราะห์สินเชื่อมาอย่างน้อย5ปีนะถึงจะเอาลูกค้าผมอยู่เอางี้แล้วกันไม่งั้นเอาลูกค้าไม่อยู่เพราะลูกค้าผมก็ ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีเอ้ยเอามึงออกไปก่อนเดี๋ยวไปหาคนมาใหม่แทนได้ง่ายๆมันไม่ง่ายนะฮะมันจะหาคนแบบมีศักยภาพไม่ง่ายนะคุณเศรษฐาก็พูดประมาณนั้นนะครับว่าคนไหนที่ มีทักษะการทำงานแบบมันเป็นแรงงานทั่วไปอันนี้มีโอกาสที่โดนเลิกจ้างง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับก็คุณเศรษฐาบอกว่า สิ่งที่เขาวิตกก็คืออีก2เดือนข้างหน้าเนี่ยแรงงานข้างต้นจะมาเจอกับบัณฑิตที่จบใหม่ในปีนี้สะสมกับปีที่แล้วอีกเพราะฉะนั้นการดิ้นรนเพื่อหางานทำจะทำให้แรงกดดันเพิ่มขึ้นในขณะที่แรงงานในกลุ่มที่มีอายุระหว่าง 45-50 ปีซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการโดนปลดระวางก่อนกำหนดรวมถึงกลุ่มที่ยังมีอายุงานเหลืออีก1ปีซึ่งมีความเสี่ยงสูงต่อการเลิกจ้างเช่นกัน และที่พูดกันเปล่าๆว่ากำลังเดินหน้าเป็นเศรษฐกิจแบบดิจิทัลที่จะมีการจ้างแรงงานในอุตสาหกรรมและความเชี่ยวชาญใหม่ๆผมคิดว่ายังคงมีไม่มากนักใน 1-2 ปีนี้ และถึงแม้เมื่อเศรษฐกิจแบบดิจิทัลมาถึงจริงๆแรงงานที่จบมาใหม่ๆในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นสาขาที่ไม่ตรงต่อความต้องการของตลาดอยู่ดีนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าท่านนายกเนี่ยนะฮะเคยเรียกเจ้าสัวผู้ประกอบการธุรกิจรายใหญ่ๆ หลายๆรายเข้าไปคุยและขอให้ช่วยกันโครงการจ้างงานเอาไว้ให้มากที่สุด ซึ่งเชื่อว่าธุรกิจรายใหญ่คงไม่ขัดข้องเพราะสายป่านยาวแต่ผมคิดว่าคนที่ท่านนายกอาจจะต้องหารือและรับฟังความคิดเห็นในการพยุงตลาดแรงงานไว้น่าเป็นฝั่ง SME เสียมากกว่านะครับอันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณเศรษฐานะ จริงๆควรจะช่วย SME นะคือถ้าเกิดมี เงินต่อยอดให้เขา ถ้าธุรกิจไหนดูแล้วไปไม่ได้ยังไงก็ไปไม่ได้อันนี้ไม่ต้องให้อันนี้ก็บอกเลยว่าไม่ต้องให้แต่อะไรที่ยังพอไปได้ถูลู่ถูกการอันนี้ก็ต้องควรจะช่วยนะ SME เหล่านี้นะฮะ โดยเฉพาะ soft loan เนี่ย SME เหล่านี้ต้องการมากนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าประเทศไทยไม่เคยเผชิญกับอัตราการว่างงานที่พุ่งสูงขนาดนี้มาเป็น10ปีแล้ว และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในบริบทเศรษฐกิจสมัยใหม่เราทุกคนอาจจะต้องช่วยกันมองหาวิธีใหม่ๆนอกกรอบมาแก้ปัญหานี้กัน นายเศรษฐาเสนอว่ารัฐบาลต้องเพิ่มอัตราการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ด้วยจำนวนหนึ่งนะฮะในขณะที่มีผู้เสนอว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการสนับสนุนอื่นๆอีกเช่นคืนภาษี นะ แล้วก็ เพื่อดึงดูดนะฮะให้กลุ่มบริษัททั้งใหญ่และ SME จ้างงานบัณฑิตเหล่านี้นะคือคืนภาษีแล้วก็มีถ้าคืนภาษีจะมีการจ้างงานกลุ่มบัณฑิตเอาคือพูดง่ายมี option พิเศษให้เขาอะนะฮะผมอ่านผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่เอาไว้ว่ามี option พิเศษให้เขานะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่คนนึงตกงานไม่ได้กระทบแค่คนคนนั้น แต่จะกระทบเศรษฐกิจภาพรวมที่ระดับการจับจ่ายใช้สอยมีเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ากระเป๋าคนอื่นในสารระบบลดลง กระทบกันเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆปัญหานี้จึงเป็นความท้าทายอันใหญ่หลวงของรัฐบาลในช่วงปีนี้อย่างแน่นอนคิดแก้ปัญหาอยู่คนเดียวดูแล้วน่าจะยากอยู่ภาคธุรกิจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ใครมีความคิดอะไรดีๆก็ต้องช่วยนำเสนอท่านนายกกันนะครับ คุณเศรษฐาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะก็พูดถึงเรื่องบริษัทของเขาเองบ้างนะบริษัทแสนสิริ คุณเศรษฐาบอกว่าสำหรับทิศทางของธุรกิจแสนสิริในปีนี้ จะปรับราคาบ้านลงมาให้ผู้บริโภคทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายในราคายูนิตละล้านกว่าบาททั้งโครงการบ้านทาวน์โฮมบ้านแฝดคอนโดนะครับ หลายๆแห่งเพราะทำเลดีหลายๆแห่งเพราะเป็นตลาดใน segment ที่มีความต้องการสูงอยู่แล้วนะครับส่วนตลาดบนเนี่ยตลาด ไฮโซเนี่ยมัน oversupply มากคือมันเหลือของเยอะนะครับไม่เน้นแล้วตรงนี้นะ ซึ่งเมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วยังบอกว่าตลาดนี้ยังไปได้อยู่ <laughs> แสดงว่าพูดกันมั่วๆนี่หว่านะครับ ต่อมาบอกว่าในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มองอัตราการปฏิเสธการกู้จากสถาบันเงินเป็นหลัก แม้ว่าตลาดจะมีความต้องการสูงแต่หากการเงินไม่ดีก็ไม่สามารถกู้ได้ปีที่แล้วการปฏิเสธสินเชื่อจากสถาบันการเงินมีสัดส่วนสูงถึง 30% ปีนี้คาดว่าอาจจะสูงขึ้นเป็น 50% แต่ก็ต้องเห็นใจธนาคารด้วยเพราะส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมการกู้เงินที่ไม่ค่อยระมัดระวัง และยิ่งน่ากลัวมากเมื่อสถานการณ์ดอกเบี้ยในประเทศไม่ขยับด้วยนะครับก็คือกลุ่มลูกค้าที่ว่าเนี่ยนะคุณเศรษฐาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยยอดไม่อนุมัติ30ปีนี้ยอดไม่อนุมัติ50นะ จองบ้านกันไป10หลังไม่ผ่านซะ5หลังแต่ผมว่ามากกว่า50 <laughs> ผมว่าประมาณ 60-70 นะครับ ทีนี้ โอเคอ่านต่อดีกว่าเพราะว่ากลัวจะเป็นการโฆษณาให้เขามากเกินไปนะแสนสิริปีนี้มีโครงการทั้งสิ้น80โครงการนะปีที่แล้วเนี่ยปิดไปแล้ว35โครงการนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมียอดส่งมอบลูกค้าไปสูงถึง 45,000 ล้านทุบสถิติสูงสุดในรอบ36ปีเลยนะโอ้โหบริษัทนี้ตั้ง36ปีแล้วเหรอวะเนี่ย จากการลดราคาเฉลี่ยลงมาอยู่ที่ 25-30% นะและโปรโมชั่นผ่อน ให้ลูกค้า24เดือน นะครับเขาก็เป็นว่าเขาได้ผลนะครับจากโปรโมชั่นเขานะครับ ทีนี้บอกว่าแสนสิริเนี่ยโชคดีที่ตลาดคอนโดในระดับ คอนโดเนี่ยได้เร่งระบายออกไปเกือบหมดนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่ยูนิตเท่านั้นแต่ถ้าเป็นภาพรวมในตลาดเนี่ยยังเหลือสต็อกอยู่อีกมากนะครับ แสนสิริบอกว่าอยู่ในธุรกิจมา36ปีผมมองว่า1การเมืองอ่อนแอ2โรคระบาดมาแน่นอนนะครับ3ตลาด oversupply คือล้นเนี่ยนะล้น 4 หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการคลังไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจังออกมาเลยอันนี้เห็นด้วยเต็มที่ เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะอย่างนี้เอกชนจึงต้องช่วยตัวเองกันมากและผมไม่อยากเป็นลิงติดแหผมจึงต้องเร่งแก้ปัญหาที่ต้องเผชิญก่อน ถามว่าผมเก่งผมรู้ดีละสิผมว่าไม่ใช่เพียงแต่ผมยอมรับความจริงมากกว่าเรากู้เราไม่ได้คุยเยอะผมกู้ในสัดส่วนโครงการที่ผม ลดราคาไปเอาไปใช้หนี้แบงค์ได้และมีเงินสดสภาพคล่องเหลืออีกทำไมจะไม่ทำล่ะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครทำบางคนอาจกู้เงินมามากเกินไปจนไม่สามารถลดราคาได้เพราะว่าหากขายได้แล้วเอาไปใช้หนี้ยังไม่พอต้องเติมเงินใส่เข้าไปอีกนะครับก็คือคุณเศรษฐาเขาก็อธิบายในส่วนของการที่เขามีโปรโมชั่นในการลดราคานะครับคือเขาเป็นหนี้แบงค์น้อยนะครับเวลาที่เขาจะขายบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันจะต้องไถ่ถอนเป็นแปลงๆออกไปนะเช่นแสนสิริติดหนี้แบงค์อะไรก็แล้วแต่3 ล้าน นะครับแต่ว่าแสนสิริเนี่ยเคยตั้งราคาบ้านหลังนี้ไว้4 ล้านแสนสิริจะขายต่ำกว่า3 ล้านเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า ไอ้บ้านหลังนี้ที่ติดธนาคารอยู่เป็นแปลงๆเนี่ยเวลาขายบ้านให้ลูกค้าได้ต้องเอาเงินไปคืนแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลดราคาต่ำกว่าที่เป็นหนี้ธนาคารก็เป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยกู้มาน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านต่อหลังเนี่ย ต้นทุนในการกู้ คืนเงินกู้ยืมกับธนาคารมันไม่เยอะนะแล้วก็คำนวณแล้วว่า มันถึงจุดคุ้มทุนที่ราคาไหนเนี่ยเขามีกำไรนิดนึงเขาขายละนะเพื่อเอาเงินสดเข้ามาก่อนนะแล้วก็ลดภาระหนี้สินลงนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้ตลาดบ้านถูกกระทบไปมากแล้ว ลดราคาไปก็ขายไม่ได้เพราะเงินถูกบีบหมดแล้วคือเงินหมดแล้วนะครับเงินหมดแล้ว ข่าวร้ายแพร่กระจายไปเยอะมากจนคนคิดว่าเดี๋ยวก็ราคาลดอีกนะแต่แสนสิริลดไปก่อนหน้าตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเมษาปีที่แล้วคือแย่งเอากำลังซื้อที่มีอยู่เอาออก มาเข้าอยู่ในแสนสิริให้หมด <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ลดราคาก็ไม่มีแล้วเหมือนมีพูดง่ายเหมือนมีร้านคุณเป็นร้านขายข้าวแกงอ่ะ แล้วก็ สมมตินะโรงงานเนี้ยมันมีคนงานอยู่ทั้งหมด100คนนะ50คนเนี่ยออกมากินข้าวแล้วเหลืออีก50คนยังไม่ได้ออกมากินข้าวแล้วคุณเป็นร้านขายข้าวแกงแล้วคุณรู้ว่า ไอ้50คนที่เดินมาข้างหน้าเนี่ยมันหมดแล้วอ่ะหลังจากนี้มันไม่มีใครออกมาแล้วอ่ะคือวันนี้คุณจะขายได้แค่50คนเนี่ยคุณรีบลดราคาเลยเหมือนแสนสิริรีบลดราคาเลยคือพูดง่ายเอาให้หมดหม้อเลยขายข้าวให้หมดหม้อเลยจะได้กลับบ้านแล้วพร้อมเงินแต่ถ้าไม่ยอมลดราคาไอ้ร้านอื่นมันอาจจะเรียกลูกค้าเขาไปซื้อก็ได้ร้านเราอาจจะเฮ้ยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้กูลดราคามันก็มากินกันหมดแหละนะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นคือมุมมองผมพยายามเปรียบเทียบให้เข้าใจนะว่าแสนสิริเขาเอาลูกค้าที่มีกำลังซื้อไปหมดแล้วนะครับ แค่บอกว่าวันนี้ถ้าไม่ลดขายไม่ได้แต่ผมไม่สนใจแล้วเพราะผมมีเงินอยู่ในมือ 17,000 ล้านบาทแล้วเห็นไหม รวมทั้งการออกพันธบัตรอีก 3,000 ล้านระยะเวลา3ปี8เดือนดอกเบี้ย 4.2% มีผู้สนใจซื้อถึง 3,600 ล้านบาทแต่แน่นอนว่าโปรโมชั่นยังคงต้องมีต่อไปมั่นใจว่าสภาพคล่องที่มีอยู่ทำให้แสนสิริอยู่รอดจากวิกฤตนี้ตลอด 3-4 ปี แสนสิริคุณเศรษฐาบอกว่า เขาเล่าให้ทีมเศรษฐกิจฟังด้วยว่า3อาทิตย์ก่อนหน้านี้เขาขายบ้านได้สัปดาห์ละ 1,000 ล้าน ถือว่าเป็นยอดขายที่ดีมาก อาทิตย์หนึ่งขายเกือบ200ยูนิตตอนนี้บ้านราคาแพงของแสนสิริไม่ค่อยมีแล้วเฉลี่ยยูนิตละ 5-6 ล้านบาทของแพงแทบไม่มีแล้วนะครับไม่ได้ทำขายแล้วที่มีก็ขายหมดแล้วนะครับปีที่แล้วบางอาทิตย์ขายได้ถึง 2,000 ล้านนะครับ เพราะมาจากยอดขายเพนท์เฮาส์หรูยูนิตละ200ล้านบาทบางยูนิต300ล้านบาท80ล้านบาทบ้างตอนนี้ไม่มีแล้วที่แพงสุดคือ15ล้านเต็มที่20ล้านนะครับ แต่ตัวเลขยอดขายที่ทำประวัติศาสตร์แบบนี้มาจากแสนสิริลดราคาลงมาผู้ถือหุ้นเจ็บขายดีแต่กำไรน้อยนะครับพนักงานขายง่ายขึ้นเพราะลดราคาดังนั้นช่วงนี้อย่าถามกันเยอะ นะครับ ช่วงเวลานี้คิดมากคิดนานไม่ได้คิดแล้วต้องทำเลยมัวแต่คิดคนอื่นก็เดินไปก่อนแล้ว ผมทำงานหนักมาออฟฟิศ 7:30 น.ทุกวันตอนเคอร์ฟิวก็ขายของจนถึง 3 ทุ่มครึ่งจนกลับบ้านแทบไม่ทันเรียกผมออกจากโต๊ะอาหารเพราะมีดีลพิเศษผมก็ออกมาเกลี้ยกล่อมลูกค้าขายเพนท์เฮาส์อีกเสาร์อาทิตย์ตรวจไซต์งานเองตัดหญ้าเองโอ้โหคุณเศรษฐาตัดหญ้าเองเลยนะ ดังนั้นอย่าคิดมากอย่าถามเยอะถ้าจะมีข้อสงสัยก็สงสัยกันไปผมไม่ตอบ สำหรับข้อวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในหลายประเด็นโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจและการรักษาเสถียรภาพการจ้างงานนั้นคุณเศรษฐาตอบตรงๆว่า บางคนมองว่าผมแอนตี้รัฐบาลนี้ไม่ใช่นะครับรัฐบาลนี้เขาขอร้องอย่างเดียวขอให้จ้างพนักงานต่อไปผมก็จ้างงานอยู่แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยไม่ช่วยเอกชนไม่ฟังความเห็นเอกชนเลยอันนี้มีปัญหา ที่สำคัญก็คือไม่ช่วยไม่ว่าอยากทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าพูดแล้วไม่ทำเพราะพูดเสร็จทุกสิ่งจะหยุดหมด เนื่องจากรอให้มาตรการที่รัฐออกพูดออกมาก่อนนั่นเอง เศรษฐากล่าวทิ้งท้าย ก็คือ จะออกมาตรการอะไรชอบประกาศก่อนพอประกาศก่อนคนก็หยุดรอแล้วมันก็ไม่ชัดเจนสุดท้ายประกาศออกมาโอ้ยไม่มีอะไรเลยนี่หว่า <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างล่าสุดเนี่ยลดค่าโอน ค่าภาษีไม่ใช่ค่าโอนค่าจดจำนองมันก็เหมือนเดิมอะ ต่ออายุเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแล้วก็ลดให้เฉพาะบ้านใหม่และบ้านไม่เกิน3ล้าน นะครับเอาแบบว่า ให้มันว้าวๆหน่อยนะฮะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแบบว้าวๆหน่อยนะกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาตินะครับ ช่วยเหลือกันให้ตรงจุดเล็กน้อยไม่ใช่เล็กน้อยช่วยเหลือกันให้ตรงจุดเอาให้ตรงจุดอะนะครับแล้วก็ เอาให้มันทำได้จริงนะ มาตรการต่างๆที่ออกมานะเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับลูกหนี้เยอะไม่ได้ตรงจุดเท่าไหร่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรก็เอากำลังเป็นกำลังใจรัฐบาลแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณไทยรัฐออนไลน์นะที่เอาข้อมูลดีๆที่สัมภาษณ์คุณเศรษฐามาให้ผมทำคลิปนะฮะขอบคุณแล้วกันนะวันนี้ก็ไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ